ครับในช่วงนี้นะครับนำท่านผู้ชมกลับมาที่นครหลวงเวียงจันทน์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ช่วงระหว่างรอพิธีปิดการแข่งขันกีฬา SEA Games ครั้งที่ ยี่สิบห้า นะครับเดี๋ยวเรามีไฮไลท์
ครับ
ของการแข่งขันนะครับ ตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคมนะครับแล้วก็จะมีให้ได้ชมกันหลายชนิดกีฬาครับโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้นั้นไทยเราเหรียญทองนำอยู่
ครับ ครับ
มี แปดสิบห้า เหรียญทองนะครับในขณะที่เวียดนาม แปดสิบสาม เหรียญทอง ก็อาจจะนะครับบอกได้ว่าเราน่าจะเป็นเจ้าเหรียญทองละ
ครับก็ดูแล้วก็โอกาสเยอะกว่านะครับในขณะนี้
ครับ ครับเดี๋ยวเราไปเริ่มนะครับไฮไลท์ของการแข่งขันกีฬา
ดีกว่า
SEA Games ในครั้งนี้จาก ผลงานของนักกีฬาไทยกันก่อนเลยครับ เริ่มกันที่ตะกร้อลอดห่วงสากลนะครับซึ่งก็เป็นการแข่งขัน ในรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยกับพม่านะครับซึ่งแข่งกันในวันที่ เก้า ธันวาคม ตะกร้อลอดห่วงนั้นก็มีแข่งด้วยกันทั้งหมด สี่ ชาตินะครับก็มีไทยพม่าฟิลิปปินส์และก็อินโดนีเซีย ซึ่งไทยนั้นก็ทำผลงานได้ดีนะครับในรอบแรก เป็นคะแนนนั้นเป็นอันดับที่หนึ่งครับในขณะที่ในรอบตัดเชือกนั้นก็เอาชนะอินโดนีเซียผ่านเข้ามาชิงชนะเลิศกับ นักตะกร้อจากพม่านะครับ และไทยเรานั้นก็เป็นแชมป์เก่าเมื่อสองปีที่แล้วที่นครราชสีมาด้วย ก็จะแข่งกันทีมละห้าคนนะครับ ความสูงของห่วงนั้นจากพื้นก็ประมาณ เกือบสี่สิบแปดเมตรเอ่อเกือบสี่สิบแปดฟุตนะครับ
แข่งพร้อมกันนะครับ
ครับ มีเวลาให้เล่นกันทีมละสามสิบนาที
ครับ
และมีด้วยกันทั้งหมดแปดท่านะครับ นักกีฬาแต่ละคนนั้นก็จะใช้ท่าเล่นเพื่อทำคะแนนได้ ไม่เกินสามครั้งนะครับเพราะฉะนั้นคะแนนรวมสูงสุดของนักตะกร้อแต่ละคนถ้าสามารถทำได้ครบทุกท่า นะครับและได้ครบสามครั้ง ในแต่ละท่าก็จะได้คะแนนรวมทั้งหมดสองร้อยสี่สิบคะแนนครับในแต่ละคน มีทั้งลูกไหล่นะครับลูกแปรลูกเข่านะครับลูกข้างแล้วก็โค้งหลังนะครับกระโดดไขว้ รวมถึงลูกศีรษะนะครับแต่ละท่านั้นก็จะได้คะแนน สิบคะแนนเท่ากันหมดครับ
ครับ คือตะกร้อที่แข่งขันใน SEA Games นะครับตะกร้อลอดบ่วงเนี่ยไม่เหมือนกับลอดบ่วงที่เราชมกันที่สนามหลวงนะครับ
ครับ
จะแตกต่างกันนะครับ
อันนั้นเขาจะมีคะแนนในแต่ละท่าว่าลูกแปรนั้นจะได้กี่คะแนนนะครับลูกกระโดดไขว้อย่างนี้ได้กี่คะแนนลูกมะนาวตัดไขว้ได้สามสิบคะแนนอะไรประเภทนั้นแต่ว่านี่สิบคะแนนเหมือนกันหมด
ถ้าเป็นสนามหลวงนี่ลูกไขว้จะคะแนนจะดีกว่าลูกแปรนะครับ
ครับ
ครับ
ลูกแปรนั้นค่อนข้างจะง่ายเป็นท่ามาตรฐาน
พม่านั้นส่วนใหญ่จะใช้จังหวะในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คะแนนเดินช้ากว่านักตะกร้อของไทยเราที่มักจะเล่นกันจังหวะ หนึ่งสอง จังหวะเท่านั้นครับในการที่จะส่งลูกไปที่ห่วง คะแนนในตอนนี้ไทยนำอยู่หกร้อยหกสิบต่อห้าร้อยเก้าสิบ ของไทยเองในตะกร้อลอดห่วงนั้นส่งเฉพาะในประเภททีมชายนะครับทีมหญิงไม่ได้ส่ง เนื่องจากว่ากติกากำหนดให้ส่งได้ แค่หกประเภทเท่านั้นครับจากทั้งหมดแปดประเภท คือยิ่งเล่นคะแนนยิ่งห่างนี่กองเชียร์ไทยก็สบายใจครับ นี่พยายามที่จะ โยนให้เพื่อนเล่นในท่าที่เหลือที่ คนอื่นยังไม่ได้เล่นนะครับอย่างเช่นลูกโค้งหลังนะครับหรือว่าลูกข้างลูกด้านข้างนะครับเพราะลูกแปรหรือว่าลูกเข่าเนี่ยอาจจะเต็มกันไปหมดแล้วครับ
ครับ ต้องจำให้ได้นะครับว่า <laughs> ใครเล่นอะไรไปบ้าง
นี่ ครับ
อ่า
นี่ครับพยายามเล่นลูกหลังเท้านะครับ ซึ่งก็เข้าไป ได้มาอีกสิบแต้มนักตะกร้อของไทยชุดนี้ก็มีชัยยาวัฒฐานโนครับทนายวัฒน์อยู่สุขสรัตน์อุ่นอำไพวัฒนาใจเย็นแล้วก็นราชัยชุมเมืองกุศลกับเอกชัยมาสุขนะครับสุดท้ายครบสามสิบนาทีก็เอาชนะไปได้ด้วยคะแนนเก้าร้อยสามสิบต่อเจ็ดร้อยหกสิบนี่เป็นเหรียญทองแรกของทัพนักกีฬาไทยใน SEA Games ครั้งนี้ครับจากตะกร้อลอดห่วง ก็เป็นกีฬาที่ทำให้กองเชียร์ไทยเราได้เฮกันก่อนครับตะกร้อลอดห่วงใน SEA Games คราวนี้
ถือว่าเปิดหัวได้สวยนะครับสำหรับทัพนักกีฬาไทย
แข่งกันที่สุลาไวเทคนะครับ จากเป้าหมายทั้งหมดห้าเหรียญทองครับ ทีมไทยก็ได้เหรียญทองพม่าเหรียญเงินอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ได้เหรียญทองแดงครับ
ต่อกันที่การแข่งขันเทควันโดนะครับในรอบชิงชนะเลิศนะครับรุ่นเฮฟวีเวทน้ำหนักเกิน เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม ตัวเต็งในรุ่นนี้ครับคงจะหนีไม่พ้นจากเทควันโดของไทยนะครับคือลภัสกรประสบสุขนะครับ ไฮไลท์จริงๆนั้นอยู่ช่วงปลายยกสุดท้ายครับช่วงสองวินาทีสุดท้ายจริงๆนะครับลภัสกร ประสบสุขนะครับได้จังหวะเตะทำคะแนนเฉือนไปสี่ต่อสามบุดหวิดจริงๆครับหลังจากที่ ก่อนหมดเวลาเพียงสองวินาทีคะแนนเสมอกันอยู่ สามสาม ก็ได้จังหวะเตะซ้ายเข้าไปครับก็เฉือนชนะไป ในที่สุดก็คว้าเหรียญทองนะครับเหรียญเงินเป็นของฟิลิปปินส์แล้วก็เหรียญทองแดงเป็นของอินโดนีเซียครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเต็งแล้วก็มองไปที่การแข่งขันเอเชียนเกมในปีหน้าด้วยนะครับสำหรับลภัสกรประสบสุข หรือว่าน้องหมึกนะครับ ก็เป็นเหรียญแรกสำหรับทีมเทควันโดไทยด้วยนะครับก่อนมาก็บอกว่าหวังเพียงสามเหรียญทอง
จากเทควันโดนะครับเราไปชมการแข่งขันยกน้ำหนักกันเลยครับ แข่งขันกันที่
Loader increase the bar the sixty kilogram please.
โรงยิมของโรงเรียน พรสวรรค์นะครับ
ครับ นี่ก็เป็นตัวเต็งมาแต่ไกลเลยนะครับเป็นเจ้าของแชมป์เป็นเจ้าของเหรียญทองเก่าด้วยนะครับที่ฟิลิปปินส์ทำไว้ด้วยนะครับที่บอลลอดเป็นเจ้าของสถิตินะครับทองยิ้มบุญพิทักษ์หรือว่าเปรมสิริบุญพิทักษ์ก่อนแข่งนั้นก็มีอาการแค่หวัดเล่นงานงอมแงมพอสมควรนะครับ ผลสุดท้ายแล้วก็คว้าเหรียญทองไปตามความคาดหมายนะครับสำหรับเปรมสิริว่าทองยิ้มบุญพิทักษ์นะครับท่า snatch แปดสิบหกกิโลกรัม ในส่วนท่า clean and jerk นั้นหนึ่งร้อยแปดกิโลกรัมนะครับโอลิมปิก total ก็ทำไว้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กิโลกรัม ขณะที่ที่บอคลอดนะครับก็ในท่า snatch เก้าสิบ clean and jerk นั้น หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า กิโลกรัมก็คว้าเหรียญทองไปตามความคาดหมายครับสำหรับเปรมสิริบุญพิทักษ์
น้ำหนักสากล
พลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยนะครับประธานที่ปรึกษาสมาคมยกน้ำหนักแห่งประเทศไทย ไม่ขาดตอนนะครับสำหรับจอมพลังสาวไทย
เจ้าขอเชิญท่านประธาน ท่านพลตรี
มาดูบิลเลียดสนุกเกอร์กันต่อนะครับนี่เป็นบิลเลียดชายคู่ ซึ่งรมสุรินทร์นั้นจับคู่กันกับวัดหาดใหญ่หรือว่าทวัฒน์สุจริตธุรการแชมป์ประเทศไทยคนล่าสุดนะครับ สนุกเกอร์เองก็ตั้งเป้าทั้งหมดสามเหรียญทองนะครับและนี่เป็นเหรียญทองแรกนะครับที่นักกีฬาไทยทำได้ครับ โดยที่อันดับที่สองนั้นเป็นพม่าและที่สามเป็นสิงคโปร์ คุณสินธุภูลสิริวงศ์ครับ มอบเหรียญทองให้กับนักกีฬาไทยด้วยตัวเองครับ ฉายาก้มเป็นลงแต่ว่ามาใช้กับบิลเลียดไม่ได้นะครับสำหรับรมสุรินทร์ ก้มเป็นแคนนอนแล้วได้คะแนน
ທ່ານຜູ້ມີ ກຽດ ທີ່ເຄົາ
และก็พาทีมไทยได้เหรียญทองครับ
เทควันโดครับในรอบชิงชนะเลิศนะครับรุ่น เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมชายรุ่นไลท์เวทนะครับปฏิวัติทองสลับเจ้าของเหรียญทองเมื่อสองปีที่แล้ว SEA Games ที่โคราชนะครับนัดชิงชนะเลิศนั้นพบกับสวัสดิ์วิสัยพิมมาสอนเจ้าภาพลาวนะครับ ก่อนหมดยกสุดท้ายในคะแนนเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ แต่เนื่องจากว่าเจ้าภาพนั้นถูกตัดคะแนนทำให้ปฏิวัติทองสลับก็คว้าเหรียญทองไปเป็นสมัยที่สองติดต่อกัน คะแนนหนึ่งต่อศูนย์เท่านั้นเองครับ อีกรุ่นหนึ่งครับสลิตาพงศรีนะครับ หรือว่าน้องหยินนะครับดาวรุ่ง สิบแปด ปีครับติดทีมชาติเป็นครั้งที่สองเท่านั้นเองก่อนหน้านี้ก็คว้าเหรียญเงินชิงแชมป์โลกที่โคเปนเฮเกนนะครับ ในรอบชิงพบกับนูรูนาเดียจากฟิลิปปินส์ครับแล้วก็รอบชิงนั้นโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเน้นที่เตะหัวนะครับแล้วก็เอาชนะไปขาดลอย สิบสองต่อหนึ่ง เตะศีรษะถึงสามครั้งด้วยกันนะครับ
การแข่งขัน
เทควันโดพอเปลี่ยนกฎใหม่นั้นเกมสนุกขึ้นเยอะครับเตะศีรษะได้สามแต้ม ก็ยังใส่กันยาวๆเลยนะครับอยู่ที่เทควันโดต่อนะครับในรุ่นฟินเวทห้าสิบสี่กิโลกรัมชายนะครับเจรนัทนาควิโรจน์นะครับ พบกับ ลิซาโดจอห์นพอลนะครับจากฟิลิปปินส์นะครับและในที่สุดแล้วก็เอาชนะไปแปดต่อสามคว้าเหรียญทองไปครองนะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งนะครับสำหรับจิรนัท
ก็เป็นสายเลือดใหม่นะครับของทีมเทควันโดของไทยเรา อย่างที่คุณอนุมัติบอกนะครับเขาเปลี่ยนกฎมาเตะศีรษะแล้วได้สามคะแนนนี่หลายคนก็นัก เทควันโดหลายคนก็เริ่มมาเล่นของสูงนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะทำแต้มทิ้งห่างคู่ต่อสู้ให้ได้
แต่นี่แหละครับถือว่าเป็นดาวรุ่งสดๆครับดาวรุ่งสิบห้าปีจากสุราษฎร์ธานีนะครับน้องจูนวรวงศ์พงษ์พาณิชย์นะครับเรียกเสียงฮือฮาให้กับทางสมาคมเลย ก็คิดว่าไม่น่าจะคว้าเหรียญทองด้วยซ้ำไปนะครับผลสุดท้ายแล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับ
รางวัลได้แก่
สำหรับวรวงศ์พงษ์พาณิชย์เหรียญเงินนั้นเป็นของเวียดนามนะครับคู่ชิงชนะเลิศ
ทานสุวรรณลิปตะ
เอาชนะไปหกต่อสี่นะครับ